สดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับคุณแนนครับ
คุณแชมป์ตอนนี้ในตลาดเขาให้ตัวเลขไปถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยถ้าบางเจ้าเนี่ยให้3,500บางเจ้าให้3,700นะครับก็
อืม
แล้วก็บางเจ้าเนี่ย ได้ยินแว่วๆมามองว่า4,000ก็มีเหมือนกัน
ใช่ใช
โอ้โห่
แอบเห็นตัวเลขเหมือนกัน แล้วทุกคนตอนแรกนะทุกคนบอกว่าเนี่ย3,200ก็น่าจะได้เห็นแบบการพักตัวย่อตัวนะ ไม่เห็น
อืมไปต่อ
ไม่เห็นไม่ว่าทำ new high ทะลุ 3,300 ขึ้นมา ตอนนี้คำถามคือ ถ้าตัวเลขในตลาดยังไปได้ถึง 4,000 นะคุณแชมป์ในขณะที่ตัวเลขล่าสุดที่ 3,340 ซื้อไหมณระดับนี้ และใครที่มองว่าเอ้ยมันสูงแล้วจะดอยไหม ระหว่างซื้อไหมกับดอยไหมให้น้ำหนักอันไหนมากกว่ากัน
ก็ตอนนี้เนี่ยเรายังมองเทรนของตัวราคาทองคำเป็นขาขึ้นนะครับคุณจอย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเทรนยังเป็นขาขึ้นยังแนะนำว่ายังสามารถซื้อได้แต่อาจจะต้องซื้อด้วยความระมัดระวังแล้วก็จับตาปัจจัยที่จะกลับเข้ามาส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ
อืม อืม
ก็ถ้าเราจับตาราคาอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็ถ้าซื้อทันก็ขายให้ทันครับมองว่าก็โอกาสที่จะดอยเนี่ยก็มีโอกาสน้อยนะครับ
ค่ะ
ถ้า มองภาพของตัวราคาทองคำเนี่ยต้องบอกว่า YLG เนี่ยยังมองหรือยังประเมินนะครับว่าภาพหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับแต่ว่าถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยก็มองว่าราคาเนี่ยจะมีแนวต้านหรือมีโมเมนตัมของราคาเนี่ยค่อยๆไต่ระดับหรือค่อยๆปรับตัวขึ้น
อืม
แถวแถวระดับ 3,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูกราฟของราคาทองคำจริงๆเนี่ย ในระยะยาวอะนะครับเอาโทษครับในระยะกลางเนี่ยก็พบว่าราคาเนี่ยมีการไต่ระดับแล้วก็ขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะครับ ถ้าสั้นๆเลยมองว่าถ้าขึ้นแบบไม่หยุดนะครับอาจจะขึ้นไปได้ถึง 3,386 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแต่ว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นเนี่ยถ้าไถหรือไต่ระดับขึ้นต่อก็น่าจะขึ้นได้แถวๆระดับ 3,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ซึ่ง gap หรือกรอบด้านล่างของการเหวี่ยงตัวลงเนี่ยก็จะอยู่ 3,193 3,100 ตรงนี้เนี่ยถ้าราคารับความเสี่ยงได้แล้วดูว่าถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วไม่หลุดกรอบแนวรับระดับดังกล่าวแล้ว ยังถือทนหรือยังสู้ต่อได้นะครับเราก็มองว่าทองเนี่ยก็ยังมีโอกาสไต่ขึ้นไประดับ 3,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในระยะถัดๆไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่าการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าภาพของทองคำเนี่ยขึ้นอย่างร้อนแรงแล้วก็ขึ้นชันมากนะครับแล้วก็แกลบของการปรับตัวขึ้นเนี่ยถ้าดูก็ยังมีแกลบที่จะพอไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นได้อีกประมาณสัก40เหรียญ50เหรียญก็ยังพอที่จะซื้อเล่นสั้นได้อยู่แต่ก็ต้องจับตา
อืม
ปัจจัยต่างๆที่ยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงเวลาการย่อค่ะถ้าย้อนกลับไปนิดหน่อยอะค่ะช่วงประมาณสัก3,000ถึง3,100ประมาณเนี้ยจังหวะย่อมันก็ค่อนข้างย่อแรงนะคะถ้าคราวเนี้ยสำหรับการขึ้นในรอบเนี้ยค่ะถ้ามันมีการย่อมองว่ามันจะย่อประมาณเท่าไหร่คะ ไกลไหม
ครับ ระยะสั้นเลยครับ ถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาเนี่ยไม่หลุด 3,317 3,298 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ภาพราคาทองคำเนี่ยยังมองว่าเป็นการแกว่งตัวในกรอบใน channel ของ Sideway Up อยู่ ก็น่าจะเห็นการไต่ระดับขึ้นไปทำ
อืม
All Time High ใหม่เรื่อยๆนะครับ 3,364 3,386 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์น่าจะได้เห็นครับ ทางนี้เนี่ยเราดู
อืม
gap การแกว่งตัวหรือการเหวี่ยงตัวของราคานะครับ มองว่ากรอบการแกว่งตัวของราคาเนี่ย โดยปกติแล้วก็น่าจะมีกรอบการแกว่งตัวอยู่ในระดับประมาณ70-80 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาไม่หลุด 3,298 ก็น่าจะเห็นการไต่ระดับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของราคาในช่วงนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำถ้ายังเป็นไปอย่างจำกัดหรือไม่หลุดแกปหรือหลุดกรอบแนวรับดังกล่าวนะครับ
อืม
ก็มองว่ายังพอสามารถซื้อเก็บหรือยังสามารถลุ้นการปรับตัวขึ้นต่อของราคาได้ครับ
ค่ะคุณแชมป์ทองคำไม่เชื่อว่าการเจรจาจะสำเร็จเหรอ
<laughs> ครับ ทองคำเนี่ยไม่ได้มองประเด็นสงครามการค้าอย่างเดียวครับคุณจอยเขามองว่า ความขัดแย้งระหว่างประเทศโดยเฉพาะการทำสงครามการค้าในสหรัฐรอบนี้เนี่ยจะทำให้สถานะหรือเสถียรภาพการเงิน หรือสถานะของสหรัฐเปลี่ยนนะครับจากผู้นำทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย จากตลาดหุ้นที่มีความแข็งแกร่งตลาดพันธบัตรที่มีความแข็งแกร่งสกุลเงินที่มีความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะทำให้ภาพหรือแนวโน้มของตัวทิศทางหรือโมเมนตัมของ ทิศทางดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะครับพูดง่ายๆว่าจากเบอร์หนึ่งอาจจะถูกลดชั้นหรือลดระดับมาเป็นเบอร์2เบอร์3มานะครับแล้วก็ทางฝั่งจีนเนี่ยอาจจะมีการก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแทนนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสหรัฐทำสงครามการค้าถ้าชนะเขาก็จะยืนหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งได้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าทำสงครามการค้าแล้วเกิดขาดทุนหรือเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเสียอันดับหนึ่งลงไปนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามองครับว่าอาจจะเห็นการปรับสมดุลของโลกใบนี้ใหม่ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะถือครองสินทรัพย์ใดดอลลาร์พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือตลาดหุ้นวอลล์สตรีทที่เคยเป็นสินทรัพย์ที่มีการถือครองโดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับที่ถือว่าเป็นตราสารที่มีความปลอดภัยและเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอันดับต้นๆคล้ายๆกับทองคำเนี่ยก็เริ่มถูกขายออกมาภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็วันนี้เนี่ยการที่ประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลนะครับมีการออกมาพูดเกี่ยวกับการ วิตกกังวลมากๆต่อนโยบายของคุณทรัมป์นะครับซึ่งสอดคล้องกับคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลัง ซึ่งเป็นอดีตประธานเฟดที่มีการออกมาตริงการทำงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ว่าอาจจะทำให้เฟดทำงานลำบากหรือเกิดความผันผวนความวุ่นวายต่อระบบเศรษฐกิจนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่หลายคนมองว่า อาจจะเห็น เสถียรภาพทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนที่เคยตั้งเป้าเอาไว้หรือเคยประมาณการเอาไว้นะครับก็เลยเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติมดังนั้นเนี่ยสงครามการค้าตรงนี้เนี่ยเป็นตัววัดครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะยืนหนึ่งได้เหมือนเดิมหรือเปล่าถ้ายืนหนึ่งไม่ได้เนี่ยหลายๆสินทรัพย์จะถูกขาย
ค่ะ
หลายๆสินทรัพย์ในฝั่งสหรัฐเนี่ยจะถูกขายนะครับแล้วก็จะกลับมาถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยดังนั้นคนก็เลยมองว่า ตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะลงทุนอะไรก็โยกเม็ดเงินลงทุนมายังฝั่งทองคำ
อืม
แล้วก็ภาพของทองคำในระยะสั้นเนี่ยจากกราฟที่เราเห็นนะครับเราก็ยังมองว่าเป็นภาพของเทรนหรือโมเมนตัมที่ยังเป็นขาขึ้นได้อยู่
อืม
วันนี้ธนกิจขนาดใหญ่ยังขยับเป้าของทองคำในระยะกลางระยะยาวเพิ่มขึ้นก็ยังคงทำให้ยังมีลุ้นที่จะเห็น gap ของราคาทองคำเนี่ยยังมีการไต่ระดับหรือมีการปรับตัวขึ้นต่อได้ ดังนั้นเนี่ยก็เลย ยังแนะนำว่าพอซื้อได้แต่ภาพของสงครามการค้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าสหรัฐจะมีไม้ดีไม้เด็ดอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
จากดูเหมือนว่าเพียงพล้ำหรือจะแพ้นะตอนนี้เนี่ยถ้าทรัมป์เกิดมีไม้เด็ดเกิดฟื้นขึ้นมาได้และสหรัฐที่มองว่าจะถูกลดอันดับจากเบอร์หนึ่งไปเป็นเบอร์สองเนี่ยกลับมายืนหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งได้ทองคำก็มีโอกาสถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ปัจจัยพื้นฐานเป็นปัจจัยชี้นำราคาเพิ่มเติมในช่วงนี้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอทองอีกนิดเดียวค่ะทองคำไทยนะคะจากบาทแข็งมันจะส่งผลอะไรยังไงบ้างคะ
ครับบาทแข็งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปัจจัยกดดันทองไทยนะครับแต่ Gold Spot ที่ขยับและปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงครับคุณแนนยังทำให้ทองไทยเนี่ยมีการทำ All Time High หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์สอดคล้องกับ Gold Spot เลยนะครับ
อืม
ภาพของบาทที่มีการแข็งค่าเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อยากจะให้จับตาหรือเฝ้าระวังนะครับว่า การไล่ซื้อหรือการสะสมหรือการเก็บในส่วนของตัวทองไทย
อืม
ก็ยังถือว่าสามารถทำได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่แนะนำให้เป็นลักษณะของการไล่ซื้อหรือ ซื้อ ซื้อเป็นลักษณะของการซื้อทุกระดับราคานะครับเพราะว่าภาพของบาทที่มีการแกว่งตัวในกรอบหรือใน
อือหือ
channel ของทิศทาง sideway down เนี่ยยังทำให้ทองไทยเนี่ยอาจจะได้รับแรงกดดันจากบาทที่ยังคงมีการแข็งค่าอยู่นะครับทางนี้เนี่ยทองไทยมีการทำ
ค่ะ
All Time High สอดคล้องกับ Gold Spot โดยวันนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ 52,350 บาทต่อบาททองนะครับ
อือหือ
ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นร้อนแรงเหมือนกันนะครับสำหรับทองไทยเนี่ยเรามองแนวรับที่ระดับ 51,900 51,700 บาทต่อบาททองคำเป็นโซนเข้าซื้อนะครับถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวยังสามารถซื้อได้เป้าหมายในส่วนของการทำกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
52,750 ถึงระดับ 53,100 บาทต่อบาททองนะครับถ้าราคายังแกว่งในกรอบระดับดังกล่าวก็ยังลุ้นทองไทยขึ้นไปแตะระดับ
อืม
53,100 บาทต่อบาททองได้อยู่ครับ
ค่ะคุณแชมป์ขอดูTFEX
ค่ะ
หน่อยซีรีส์ M ค่ะเริ่ม สร้างฐานแถวๆนี้ละ
ครับ ตัว SET50 Index Future นะครับตัว Series M25 เนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าภาพดัชนีหลังจากมีการทิ้งตัวหรือเป็นลักษณะของการปรับฐานลงมานะครับเราเห็นดัชนีเนี่ยมีการเด้งกลับหรือมีการ <coughs> rebound กลับได้ค่อนข้างดีครับคุณจอยภาพเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเอาไว้ว่าน่าจะลุ้น ตัว Series M25 เนี่ยเป็นการสร้างรูปแบบทางเทคนิคในรูปแบบลักษณะของ Reverse Head and Shoulder นะครับตรงนี้เนี่ยมีบ่า ด้านขวาแล้วมีศีรษะแล้วน่าจะเห็นการแกว่งตัวออกด้านข้างในส่วนของการสร้างบ่าด้านขวานะครับบ่าซ้ายศีรษะแล้วก็ตอนนี้เป็นการสร้างบ่าขวานะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าณตอนนี้เนี่ย ดัชนีมีลักษณะหรือมีรูปแบบของการเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับแต่การขยับหรือการปรับตัวขึ้นหากดูจากปัจจัยพื้นฐานณปัจจุบันนะครับก็ยังไม่ค่อย support เท่าไหร่เราเห็นหุ้นขนาดใหญ่โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มธนาคารกำลังทยอยประกาศขึ้น XD นะครับวันนี้ ก็เห็น KBank มีการประกาศขึ้น XD นะครับทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐ Volatility Index หรือความผันผวนยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับดังนั้นเนี่ยภาพของการขยับหรือการปรับขึ้นในช่วงสั้นอาจจะยังขยับหรือปรับขึ้นได้ไม่ไกลครับในช่วงสั้นหลังจากที่ดัชนีเด้งหรือมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับดูแนวต้าน
อืม
733 745 ถ้าไม่ผ่านเราแนะนำเป็นลักษณะของการเปิด short หรือเสี่ยงเปิดสถานะขายเล่นสั้นครับแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาดูแนวรับ 711 702 ถ้าไม่หลุดเนี่ยมองว่าเป็นลักษณะของการเปิด long ได้นะครับก็ลุ้นการสร้างภาพ Reverse Head and Shoulder ดังนั้นเนี่ย702 เป็นแนวรับสำคัญนะครับภาพของดัชนีตัวซีรีส์ M25 ถ้าเป็นลักษณะของการแกว่งในกรอบใน channel ที่เป็นสีฟ้าเรามองว่าน่าจะเห็นภาพดัชนีเป็น
อืม
sideway ครับถ้าไม่หลุด 702 ก็มีลุ้นจะเห็นดัชนีเนี่ยวนกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับไปชนแนวต้านด้านบนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน อย่างไรก็ตามตอนนี้เนี่ยรัฐบาลไทยพยายามเร่งเจรจา หาทางคลี่คลายสงครามการค้านะครับภาพของญี่ปุ่นที่มีแนวโน้มการเจรจาการค้าที่มีสัญญาณของการคลี่คลายเพิ่มมากขึ้นเรามองว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่จะทำให้การเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐมีภาพหรือโมเมนตัมที่เป็นดีมากมีภาพหรือโมเมนตัมที่ดีมากขึ้นนะครับประกอบกับการที่นายกรัฐมนตรีสีเจิ้นผิงของจีนมีความพยายามในการเดินสายเจรจาการค้าไปยังประเทศต่างๆ
อืม
เรามองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้การต่อรองระหว่างไทยกับสหรัฐมีภาพหรือมีโมเมนตัมที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยก็มองว่าหากดัชนีถูกขายหรืออ่อนตัวลงมาก็อาจจะลงไม่ลึกครับ
ค่ะคุณแชมป์ถามตัว
อืม
Single Stock Future เพิ่มหน่อยหนึ่ง วันนี้เราเห็นแรงซื้อกลับมาในหุ้นกลุ่มแบงก์
ครับ
แม้ว่าเมื่อวานนี้จะมีการขึ้นเครื่องหมาย X Dividend อย่าง KTB หรือ SCB
ครับ
วันนี้ KBank ขึ้น XD ที่ 8 บาท เราจะใช้กลยุทธ์แบบว่าแอบลองได้ไหมสำหรับตัวของ KBank
ครับเดี๋ยว
อืม
<laughs>
ขอแอบดูกราฟแป๊บหนึ่งนะครับคุณจอย
ค่ะ
ตัว K-Bank ใช่ไหมครับ โอเค
อืม
พอดีเคยออกจำได้ว่าเคยออก Single Stock Future ตัว K-Bank เอาไว้นะครับ
อืม
ภาพของ K-Bank นะครับเราก็ยังมองว่า ภาพของดัชนีเนี่ยมีการแกว่งในกรอบในทิศทาง Sideway Up แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาให้ดูแนวรับ144 บาทนะครับถ้ายังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือแนวรับระดับดังกล่าวได้เนี่ยก็มีลุ้นที่จะเห็น K-Bank เนี่ยค่อยๆฟื้นตัวกลับครับแต่การฟื้นตัวกลับของ K-Bank เนี่ยจะมีแนวต้านอยู่ในโซน160 165 168 นะครับ ถ้ายังไม่ breakout หรือยังไม่ผ่านแนวต้านระดับดังกล่าว ก็อยากจะให้แบ่งขายออกมาก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยภาพของ K-Bank มองแล้วถ้าดูจากทางเทคนิคนะครับ โซน 144 เนี่ยถ้าไม่หลุดก็ยังถือว่าเป็นภาพหรือโมเมนตัมที่เป็นบวกค่อนข้างดีนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าถ้า K-Bank ยังยืนเหนือโซนแนวรับระดับดังกล่าวได้ ก็น่าจะเห็นจังหวะของการฟื้นตัวกลับหรือการเด้งกลับของตัว K-Bank ได้ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณแชมป์วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ